ตางดงาม ในอรรถกถาระบุว่า นางเป็นน้องสาวของหมอชีวกโกมารภัจ มารดาของหมอชีวกโกมารภัจ เป็นหญิงคณิกา ชื่อสารวดี นางสิริมา บรรลุโสดาปัตติผล หลังจากที่ได้สดับพระธรรมเทศนา จากพระพุทธเจ้าแล้ว นางได้เลิกการงานอันเศร้าหมองนั้น คือเลิกเป็นหญิงคณิกา หญิงงามเมือง นางสิริมาอุบาสิกา ได้ใกล้ชิดพระรัตนตรัยแล้ว ทุกๆวัน จะจัดเตรียมสลากพัดไว้แปดที่ คือแจ้งความประสงค์นิมนต์ภิกษุ กับภิกษุผู้จัดสลากพัด ในวัดเวฬุวัน นับแต่นั้นทุกๆวัน ก็มีภิกษุมาที่เรือนของนางประจำทุกวัน